เอาละครับก็สวัสดีนะฮะเพื่อนๆทุกคนนะครับกับเกม Super Smash นะครับในครั้งนี้นะฮะเราก็ใส่ mod เหมือนเดิมนะครับแต่ตัวละครที่เราจะมาเล่นนะฮะก็จะเป็นตัวละครที่เพื่อนๆชื่นชอบนะครับในแฟนๆโปเกมอนนะครับก็คือเก็กโคงะนั่นเองเฮ้ยเก็กโคงะอีกแล้วเหรอจริงๆผมก็อยากเล่นนะอ่ะคราวนี้ครับเราจะมาสู้กับบอสครับเป็น Classic Mode นะครับมา เราจะมาเลือกกบเทพนะครับ ซาโตชิเก็กโคงะแต่ว่าเราจะเล่นสี shiny ครับเป็นสีดำครับนี่เลยชุดนี้เลยครับนี่สีแดงครับดำ เท่มากอ่ะแล้วเราก็จะเลือกนะครับเออจะเล่นแบบ เก้าจุดศูนย์ นะครับแต่ว่าล่าสุดที่ผมเล่นอ่ะเล่นเกมคุงานนะครับผมสุดได้แค่ แปดจุดศูนย์ เท่านั้นเองนั้นยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เออยังจะไล่ไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวมันจะมันมันจะต้องเสียเงินขึ้นนะฮะเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันมีมันจะมีเงินค่าเข้านะครับเพื่อจะเจอกับ เอ ไอ ที่เก่งขึ้นแล้วก็จะมีเงื่อนไขที่มากขึ้นด้วย เอาล่ะมา อันนี้เราเป็นตัวใหม่ฮะเราจะมุ่งหน้าไปที่เคอร์บี้นะครับเพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวไง จะได้สู้สบายๆหน่อยครับอ่ามาครับเจอกับเคอร์บี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมด Classic Mode นะครับอารมณ์เหมือนเล่นตะลุยด่านนั่นเองเป็น arcade มา อะไรดูดอะไรอืมไม่โดนว่ะ เคอร์บี้นี่ร่างอะไรเนี่ย <laughs> ไม่เคยเห็นสีนี้มาก่อนเลยเอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยเอาเองครับโอ้ยดีนะด่ามันไหมเนี่ยมันมีด้านล่างฮะไม่งั้นก็ตกไปแล้วนะเนี่ยอือหือเคอร์บี้ เคอร์บี้ นี่สแมัชไม่โดนครับแจ๊บเข้าไปนี่นะ ปาไปผมแม่งหลบได้อีกเอ้ย เอาดีมาเคอร์บี้ไอ้ก้อนกลมๆสีม่วง ไม่ใช่สีชมพูแล้ว Water Shuriken ไปครับเก็บของเก็บของ มามานี่นะสแมัชขึ้นตามต่อโอ้ แม่ มีเปลี่ยนร่างเป็น stone ก็เป็นหินครับเมื่อกี้เราก็เปอร์เซ็นต์เยอะมากนะแล้วก็อยู่ตรงข้างๆขอบด้วยเอ้ยของตกของตกของตก เดี๋ยวเจอไม่รู้จักกบนินจาไหมจ๊ะ Water Shuriken ไม่โดนโดนแจ็บเข้ามาครับ ยังยังยังอยู่ นี่เอ้ย Smash Ball Smash Ball ของเราของเราอย่าอย่าเคอร์บี้อย่ายุ่งอย่ายุ่งอันนี้ของเรา นี่ได้แล้วมา นี่นะไปเลยนี่ โอเคครับตะกี้เหมือนจะหลุดนะฮะเมมผมเต็มพอดีครับสำหรับ ยู เอส บี เพราะว่าลืมเช็คดูอ่ะคราวนี้นะฮะเราก็มาต่อนะฮะเราจะมาทางซ้ายบนครับอันนี้เป็นแบบทีมนะฮะแล้วเราก็จะมีเคอร์บี้นะฮะมาเข้าทีมนะครับเพราะว่าเราเพิ่งชนะเคอร์บี้ไป เมื่อกี้โอดูท่าไม้ตายสวยๆเลยอะโอ้โห แหม อ่ะ อันนี้หกคนนะครับ ทีมละสองคนมีหมดสามทีม มีสีฟ้าสีเขียวนะครับ เราสีแดง Water Shuriken โอ้เป็นการติดขอบ มามากับตันฟาคอน อืม เขามีหนึ่งชีวิตนะฮะ แต่เรามีสองครับ เขาให้โอกาสเราเยอะจริงๆเอ้ย เดี๋ยวไอ้ชิกไอ้ชิกต้องดูดีวิธีนินจาที่แท้จริงเขาเล่นกันยังไง เออมากับตันฟาคอนมาสิกับตันฟาคอนอะไรเตะอะไรจับไม่โดนโอ้โดนลิงแทงครับมาลิง Water Shuriken เออเด้งคอไปเอาเรียบร้อยอย่างงี้ลิงไม่รอดนั่นแหละโอเคครับลิงตายนะฮะ ตอนนี้สีเขียวเหลือดิดี้คองคนเดียวอุ้ยโอ้ไอ้กัปตันฟาคอนไอ้สองนี่มันจะลุมเราเหรอเฮ้ยต้องระวังไว้สว่างไอ้อยู่ที่กัปตันฟาคอนอย่าอย่าให้มันยิงนะ มีงั้นตายแน่นอน เอ้ย มาสว่างเอ้ยเคอร์บี้ยืนไว้เคอร์บี้กระโดดหลบเอ้ยโอ้ติดชี้ครับอืมโอ้เด้งอะไรเด้งมาอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย มาเอ้ยอืมคัดกำลังจะออกเลยครับอีไอคิริ มาดิชาโดสนีเข้าไปเออชิกไปแล้วอ้าวหนึ่งหนึ่งครับกับดิดี้คองครับอ้าวดิดี้คอง อ้าว นายพุ่ง <laughs> นายพุ่งชนขอบแล้วก็ระเบิดล่วงลงไปเนี่ยนะ เออ จี จี จริงๆอ่ะมาดูกันครับ นี่มันจะมีทั้งหมดเจ็ดด่านนะครับใครที่เคยดูนะครับสำหรับมิวทูมิวทูเกาะนะครับลุยลุยแบบ classic mode นะครับเป็นบอสใหญ่อ่ะเอออันนี้ก็จะเหมือนกันนะฮะแต่อันนี้จะเปลี่ยนเป็นแค่คุงะใครที่ยังไม่เคยดูนะครับก็ย้อนกลับไปดูได้ อ่ะอันนี้แบบตัวใครตัวมันนะฮะ Free for all Survival Mode มาโหด่านแบบ ตื้นตื้นมันตื้นจริงนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะอัดไปทางซ้ายอันทางขวามันก็จะแบบไปแล้วอ่ะนี่แน่ของ Water Shuriken โดนมาริโอไปอือโอ้ยโดนแบกอือ combo เลยครับ โดนที่คอง เอ้ย ตีใครก่อนดีวะไม่อยู่ Water Shuriken ไป โอ้โดนจับครับหนูวีฟิตเทนเนอร์ เอ้ยไม่โดน ตีนะอ้าวเรียบร้อยครับดิดี้คองเมื่อกี้เรา slap เอ้ยเมื่อกี้เราอีไลกิริฮะอีไลกิริไปทางซ้ายไม่ออกไปทางขวา เอ้ย โอ้โหลอยแม่งดักเลยครับสแมัชขึ้นครับ ยังดีเรามีชุดนี่ระเบิดไปเรียบร้อยอะไรอะไรมาเฮ้ยไม่โดนลูคัส มาครับหนึ่งหนึ่งกับลูคัสก็ตอนนี้ ยังไง ต้องระวังครับต้องระวัง เดี๋ยวก่อนเรามีวิธีแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามให้เดี๋ยวผมจะเตะลงมาด้านล่างนะฮะเดี๋ยวนะ โอ้โอ้โดนจับโอ้โห combo เลย ไม่เดี๋ยวว่าเธอเกนมันเดี๋ยวต้องเปิดทางไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงด้านล่างเนี้ยมันจะมีทางอยู่ โอ้ เรามี jetpack เราไม่กลัวตกอยู่แล้ว Water Shuriken Water นี่โอ้เอ๊ะเปิดได้มาแล้วเดี๋ยวนะต่อเข้าไปมา ลงไปดิมาลงมาดิตรงลงไปดิเออ Spike ครับเรียบร้อยครับ ผมทำบ่อยมากตอนเล่นกับ เอ ไอ ด่านเนี้ย <laughs> ชอบตองไปตรงด้านล่างตรงเนี้ย โอ้ จี จี อ่ะงั้นเรามาดูอีกเกมนึงครับ เอาล่ะคราวนี้เราน่าจะ เอาเนี้ยตัวละครทุกตัวสี่ตัวนะจะเป็น custom move หมดเลยนะครับเป็นท่าที่ไม่ใช่ท่าปกติ อ่ะงั้นไปด่านนี้กันไปด่านของโปเกมอนแล้วกันนะฮะมีปิกาจูนะครับแล้วก็ลูคาริโอครับ มาศึกโปเกมอน ไอสีขาวนี้ไม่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 ต้องตกใจนะฮะมันเป็น mod มันแล้วมันทำได้ไม่ค่อยเนียนพอโอ้เมกาลูคาริโอเลยว่ะ <laughs> มาเจอกับกบเทพหน่อย Water Shuriken ไปนี่นะเฮ้ยมันมันดูลุมๆวะตีตีนู่นสิเออเอาไว้ชิบหายไปทางเอ้าผมนึกว่าผมเล่นเมกาลูคาริโอ โอ้โธ่เสียเสียชีวิตฟรีครับเนี่ยอืมลืม ผมก็ตาบอดสีอีกนึกว่าตัวเองเป็นสีสีฟ้าตี Water Shuriken ไม่โดนเว้ยอืม นั่นแหละเมกาลูคาริโอตีมันไปเออมาดิเมกาลูคาริโอ ปิกาจูก็สีแดงครับเดือมาจากไหน เอ้ยนี่แหละปิก้าไม่โดนแต่ก็ว่าโอ้โดนสแมัชหน้าครับเฮ้ยพวกเองตีกันสิวะ ตีนะ เอ้ยโอ้โดนฟอสปาล์มอัดโอ้โหคอมโบต่ออีก โอ้ จบกันครับ เอ้ยผมว่ามันลุมปะวะเมื่อกี้เมื่อกี้เออหรือเมกาลูคาริโอนะครับฟอสปาล์มอัดผมครับปิกาจูต่อพอลงมาปุ๊บไอ้เมกาลูคาริโอแม่งสแมัชหน้าต่อครับอืมอ่ะ continue ครับคราวนี้จาก เก้าจุดศูนย์ มันจะกลายเป็น แปดจุดห้า ครับ มันจะดูง่ายขึ้น ง่ายขึ้นนิดนึงง่ายขึ้นนิดนึง มา แต่คือก็เล่นต่อได้แหละอืมแต่มันต้องเสียเงินเพิ่มแล้วก็เสีย item ที่เก็บมาตะกี้ มันไม่ตีกันวะ นี่เล่นเล่นกันแบบโซเวลจริงปะเนี่ย ตีเนี่ยอุ้ยโอ้วอลูจิ แม่งจะกระทืบครับ เอออะไรกระทืบกระจูไปโอ้ยเมกาลูคาริโอนี่นะสแมัชล่างไป อะไรปิกงปิก้าอะไรปิโกปิก้าอะไร Waterfall ขึ้นมา แต่ว่านี่แหละเอ้ยนี่นะเอียกิริมาเมกาลูคาริโอมาหนึ่งหนึ่งกันหน่อย มาสิมาสิ อือหือ ติเอ้ยติเอ้ย โอ้โหเอาลาตเฟียเต็มหลังเลย นี่เนี่ยเอาลูกชิ้นมาลูกชิ้นมา นี่เนี่ยปลาลูกชิ้นอืมเอ้ยไม่ได้วะเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เอ้ยนี่เตะไปโอ้โดนจับครับเมกาลูคาริโอ Water Shuriken เข้าไปมาขึ้นมาต่อมาเลยเอ้ยไม่โดนโอ้โดนจับ ยังยังเจอเนี่ยเป็นกระชาโดสนีกนี่นะเรียบร้อย แหม่หายตัวแวบไปเลย จีจี อันนี้รอบที่ไหนละรอบที่ห้า มาใกล้แล้วเดี๋ยวพอรอบหกปุ๊บเนี่ยจะเป็นตัวละครมีทั้งหมดนะฮะแล้วก็รอบเจ็ดก็จะเป็นบอสใหญ่ โอ้โหลูซีน่า บายโอเนต้าแล้วก็ลิตเติ้ลแม็ก ต้องตีลิตเติ้ลแม็กก่อนครับน่ากลัวสุดแล้วในบรรดา เอ ไอ ทั้งหมด <laughs> ไม่ชอบมันเลย ไม่เอ้ยไม่โดนด่านนี้เป็นด่านที่คุณแม่จะมาจ้องมองเนี่ย โอ้โหคุณแม่ มาดิเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงสแมัชนี่มันอะไรกัน นี่แน่บายโอเนต้ามาแต่ว่านี่วัตถุเคนดักเอาไว้ก่อน ยังยังโอ้โดนไหลกระแทกเข้ามาครับ ยังอยู่ชาโดสนิกไม่โดน มีดาวแล้วมีดาวแล้วโอ้ยลูซิน่าครับ อ้าวบายโอเนต้าไปแล้วครับอู้ นี่นะอุ้ยสองด้านโอ้โหแต่ลูซิน่าแม่งกันได้ไงอู้อัปเปอร์คัตขึ้นไปแล้วครับมาหนึ่งหนึ่งกับลิตเติ้ลแม็กครับลิตเติ้ลแม็กมันมี เค โอ จัดการมันก่อนเลยโอ้ตัวสมัยล่างยังยังยัง Shadow Sneak ไปถึง Waterfall ขึ้นมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอดาบดาบอู้ฟันไม่ถึงมาดินี่แดงไปโอ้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 เออโดนไปโดนอ้าวโดนเรานี่หว่าโอ้ยเด้งขอบอ้าว โอ้ขอบช่วยชีวิตไว้ฮะลิตเติ้ลแม็กมันปิวไปเลยไม่มีขอบช่วย อ่าเรียบร้อย คราวนี้ก็เป็นตัวละครมีนะฮะทั้งหมดสิบตัว ล้อมรอบตัวเกคุงะ มา ไชนี่เกคุงะ มาเลยติอุ้ย ต้องทำไงวะรู้สึกว่าถ้าถ้าสแมัชมันมันไม่ไปนะใช้ตรงนี้ก็ไม่ไปอืม งั้นต้องแดดตีดู ตีเนี่ยเออใช่ต้องแดดตีต้องแดดตี ไม่งั้นมันจะไม่ปิวแต่ว่ามันมันก็ต้องกว่าจะวิ่งกว่าจะตี Water Shuriken เออบินไปเลยเพื่อนไปเลยครับสองตัว เฮ้ยมันมันมันมียี่สิบตัวนี่หว่าลืมดูไม่ใช่มันไม่ใช่สิบตัวโอ้โหอันนี้มันดักกันเลยนี่หว่า เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอนี่แน่สแมัชก็ไปโดนให้หมดเลยมา Water Shuriken เอาโดนไปเอาไม่เหยียบเออเดี๋ยวจะแล้วไปหมดเลยครับคราวนี้เหลืออยู่หกตัวมามา Water Shuriken มาไหมมาอีกไหมโอ้โหโดนสแมัชครับมันมีด้านซ้ายด้านขวานี่ Shadow Sneak ยังไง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 พวกนี้มันเป็นแค่ตุ๊กตาเอ้ยเหลือสามตัว นี่คนเขาเชียร์เราอยู่อู้อู้อย่ายิงอย่ายิงโอ้โหแม่งลงกันเลยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวกันนะ Shadow Sneak เอ้ยเล็งผิดด้านไปหน่อย ยังอยู่ยังอยู่ ร้อยหกสิบสี่ครับตอนนี้ อะไรอะไร อะไรนี่แน่ มาไปให้หมดเลยแต่วันนี้ล่ะเอ้ยมันขึ้นมาไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมาแล้วฮะมีระเบิดมีปืนด้วย โอเคเรียบร้อยครับ มาต่อไปครับไปสู้กับบอสใหญ่กันเลยนะฮะ ตอนนั้นเราเล่นแล้วมิวทูเกาะนะฮะตาย แต่คราวนี้ครับเราไปตายกลางทางซะก่อน โอ้ไม่เจอตัวนี้นานมากเลยนะฮะบอสใหญ่ มาครับ Master Hand นะครับแล้วก็ and Crazy Hand เราก็ต้องตีเจ้ามือสองตัวนี้ก่อนนะฮะให้เลือดมันลดระดับหนึ่งแล้วก็จะเจอกับบอสใหญ่ซึ่งมีประมาณสามร่าง ผมว่าไอ้ตัวมือมันดูสู้ยากกว่าอีกนะ เพราะมันต้องมีมันมีสองเป้าไงมาลุยตีเอียกิริไปก่อนอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยชิบหายมันดีดนิ้วครับติดมือ เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วอย่าเพิ่งมันจะไม่เงกแล้วมันจะไม่เงกวิ่งก่อนอุ้ยไม่โดนไม่โดนนี่นะอะไรมีระเบิดด้วยว่ะโอ้โดนจับครับทำไรทำไร อย่าวางลงนะโอ้มันบีบครับโอ้วิ่งบีบไปทางขวาเหรอนี่นี่นะมาเลยเออเอียกิริเรียบร้อยครับ โอเคไม่ใช่ปัญหาครับ Master Hand กับเคซี่ อ่ะเข้าสู่บอสใหญ่ มา ไม่นะมา เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มอสมันมันมองไม่เห็นน่ะมันจะมีลูกๆอยู่มันเจ็ดแปดมันจะมีอยู่สี่ห้าลูกมันมองไม่เห็นน่ะ ไอ้นี่อะไร อืมเรารู้เรารู้เราหลบได้อะไรนี่นะเอียกิริปิดเข้าไปครับมาครับหมดร่างนี้แล้วต่อไปก็จะเป็นร่างหมา ตี Water Shuriken มาดิไม่ Water Shuriken ตีเข้าไปเอ้ย โอ้โหเปิดช่องว่างโอกาสไปหน่อย Shadow Sneak กลับไป อือไฟช็อตไฟช็อตไม่โดนไม่โดนไม่ เอ้ย นี่เรารู้หมดแล้วสู้มาเยอะสู้มาเยอะ โอ้ นี่น่าสแมัชเล่นเลย Water Shuriken ปิด โอ้ไฟฟ้าไฟฟ้าไฟยัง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 อยู่อยู่ Shadow Sneak มา Waterfall ขึ้นมา smash ก็ไปเออ มาต่อมาครับเป็นร่างดาบครับ มาแล้วสุดท้ายแล้ว ชิงเหรอชิงเหรอนี่ นี่นะมาโอ้โอ้โหโดนหัวเข้าไปเต็มเหนียวเลย ไปเลยอะ ยังมันมีชีวิตนึกเราจะต้องไม่ตายเราจะต้องไม่ continue หลบหลบหลบ อือหือไม่เอกิริอีกดอกหนึ่ง ยังยังมีเหรอฮะโอ้ยชิบหายทำไมตายโอ้โอ้ยหลบได้ชึบชึบ อะไรอะไรตี ตีเนี่ยสแมัชขึ้นแล้วก็เตะเข้าไปเรียบร้อยครับ เอาละยังไม่จบมันยังไม่จบ มามีร่างเงาโอ้โหอันนี้เป็นร่างเงาเรานะเนี่ย นี่เนี่ย บูลี่ไปอือหือมันกวาดร่าง Water Shuriken นี่นะแล้วก็ smash ขึ้นเยกิริ ยังไงต่อ โอ้โดนเตะมา นี่นะ smash ไป Water Shuriken ลงมานั่นแหละเรียบร้อยโอ้สวยงามจริงๆยังยังมันยังไม่จบ <laughs> มันมีเยอะเหลือเกิน อืมคราวนี้ก็จะเป็นแบบตะลุยด่านนะฮะ เอาล่ะคราวนี้เราก็ต้องไปจัดการตัวลูกๆเขาเรียกว่าอะไรเป็นคอมันนะฮะเดี๋ยวกันนะต้องจัดการพวกนี้ก่อนเดี๋ยวมันยิงเลเซอร์ใส่เรามันแรงมาก นี่ไปซะ โอเคมา ตรงนี้แหละเออ อีกทีนึงอีกทีนึง อืม โอเค คราวนี้เราต้องรีบอ้อมนะฮะไปทางนึง ไม่ต้องสนใจลูกๆนี่ เอามันแค่ตัวตวน นี่แน่ไปไปโอ้ยโอ้ยโดน หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วว่ะ ไม่เป็นไรเรายังมีตัวเพิ่มเลือดอยู่ ชวับนี่แน่เยกิริไปหนึ่งที มาลูกๆอีกลูกหนึ่งครับ Water Shuriken อีไอกิริกระโดดนี่นะไปเข้าไปอีกทีอีกทีอีกทีนึงเออ โอเคเรียบร้อยครับ ยัง ยังไม่จบยังมีอีก โอ้แม่งยาวเหลือเกิน มาคราวนี้เราจะกินเลือดเลยนะฮะมาอันนี้อันนี้ต้องกินละ อ่ามาข้ามมาเออทันเหลือละโอ้โอ้ มันมีลาวาข้างบน ไอ้ โอ้นี่เนี่ยเกือบแล้วเกือบแล้วมันเกือบยิงเลเซอร์แล้วไหมล่ะมาไอ้ลูกๆนี่อุ้ย นี่นะ อืม โอเคเรียบร้อยอ่ะไปกันต่อ มืดมืดไปหมดแต่ผมจำทางได้ มาลงมา นี่นะสแมัชไปเออ มายังมีตัวยังมีตัวหนึ่งเหรอยังมีตัวหนึ่งเราผ่านเราผ่านเลยแล้วกัน ไปเลย ที่ไปไวที่สุด เฮ้ยมันจะเลเซอร์แล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงโอ้ยโดนฟัน นี่นะ low kick เข้าไปนี่เอียกิริต่อ low kick อืม ยังไม่ไปเหรอยังไม่ไปเหรอยังไม่ไปเหรอนี่ ยังไง โอ้โห แม่งเด้งไปเด้งมามากอ่ะ คราวนี้เป็นสุดสุดท้ายแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลเซอร์เลเซอร์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่นะเอียกิริสกัดไว้ก่อน หมดยังหมดยังยังไม่หมดเหรอ มาดินี่โอเค เอาละสุดสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพอเราตีนะฮะเดี๋ยวมันจะเกิดกันมาเพียบเลย เราต้องรีบตีให้เสร็จๆนะฮะก่อนที่เราจะโดนตีข้างล่างแบบลาวาเพียบอะมาดิชาร์จตีก็อีกิริยิบตีเลยตีแล้วเดี๋ยวเรา ตีนะอีพีอีพีอีพีเออ โอเคครับจีจี บอสใหญ่หมดแล้ว คราวนี้ก็จะเหลือตัวคอครับให้เราตีเล่นนะฮะ อืม อืมสแมัชไป ต่อเข้าไป เตะเข้าไปอีกทีอืม มันไม่มันไม่มีเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่มันจะดูออกว่ามันจะอ่อนแอเรื่อยๆทุกครั้งที่เราตีนะครับเอ้ยผีตาแม่งมาเกิดทางขวาอีก มา Water Shuriken Water Shuriken มา Shadow Sneak บ้างจะเอ้าเอ้าไม่โดน Water เอ้า เอ้ามัน มันไม่ตีข้างหลังให้เหรอเนี่ย มานี่นะอ้าวไม่ไปสักทีว่ะจะปิดสวยๆซะหน่อยนี่นะยังอีกเหรอ เดี๋ยวนะ ต่อแล้วกันเออต่อ ยังอีกเหรอต่อเข้าไปยังอีกเหรอ นี่นะ อย่างนี้แล้วกัน Shadow Sneak เออเรียบร้อยครับ โอเคก็จบเกมนะครับสำหรับ Classic Mode นะครับของเกโคงะนะฮะ ไม่สิ ซอจูจิเกโคงะเห็นป่ะไอเทมหายไปสามชิ้นน่ะนั่นคือเราตายตอน continue ตอน แปดจุดห้า นะฮะ หมดแล้ว เป็นไงสำหรับการสู้บอส ยังไม่เคยดูกันใช่ไหมล่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆ หรือว่าคนที่แบบเพิ่งเห็น มันก็มันก็ยากสุดเท่านี้แหละถ้าเกิดเราเล่นต่ำกว่า แปดจุดห้า เอ้ยถ้าเราเล่นต่ำกว่า แปดจุดศูนย์ นะประมาณ เจ็ดจุดห้า เนี่ยมันจะไม่มีตรงด่านด่านตรงนั้นนะมันจะจบตรงที่เราสู้กับร่างเงาของตัวเอง อ่าตรงนี้เราก็ ไอ้นี่นะฮะเออเก็บรูปเดี๋ยวนะ ผมไม่ค่อยชอบเลยแต่แต่ก็แต่ก็ชอบแบบว่าต้องมานั่งปลดภาพว่ามันเป็นภาพอะไร มันเลงยากกันนะเนี่ย สู้กับใครเนี่ย ตัวเรานะอ๋อสู้กับชิกนะฮะ ตาวเวอร์ทูเคนนี่คือนินจาทั้งคู่ไงมันเลยตีกัน เอ้ยมีเห็ดมีเห็ดมีเห็ดขอเห็ดหน่อยขอเห็ดหน่อยมาตัวใหญ่แล้ว ตอนเป็นตัวใหญ่นี่เสียงมันจะใหญ่ขึ้นนะฮะดูเป็นผู้ใหญ่ อืม ออกกลับล่างละมันจะมีไอเทมมาอีกนะมันจะมีระเบิดมี เอ่อมีอะไร มันจะมีเนี่ยมันเป็นระเบิดของสแมัชนะเป็นมันเป็นสีสีแยกอ่ะ อันนี้อ๋ออันนี้เป็นกระโดดนี่หว่า กระโดดมันจะเป็นไฟฟ้านะฮะ ไม่เอาเป็นกำลืมเก็บมัวแต่พูด เดี๋ยวนะ ปลดตรงนี้มันได้อะไรนะฮะปลดภาพตรงนี้มันมันก็ไม่ได้อะไรนะฮะเอ้ยมันได้มันได้มันได้เงินแค่ตามจำนวนที่เราปลดนะฮะอย่างเช่นสมมติว่าเราปลดไปแค่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเราก็จะได้เงินเจ็ดสิบห้านะครับ ถ้าเราปลดร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้แค่ร้อยเท่านั้นเองไม่มีอะไร จริงๆแล้วไม่ปลดก็ได้แต่ข้ามก็ได้นะฮะแต่ว่าผมอยากปลด เราเล่นโหมดคลาสสิกแค่แค่สองตัวเนี่ยมีเก็กฮะคลิปนี้นะฮะแล้วก็มีมิวทูเกาะอีกคลิปหนึ่ง เออมิวทูเกาะนี่ ดูมันน่าหลอกแพ้เนอะ ตอนนี้เราดูเก่งขึ้นแล้ว ก็เลยไม่ไม่ไม่ตายบอสใหญ่ บอสใหญ่ชื่ออะไรนี่ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย เรียกว่า Classic Mode แต่ครบแล้วอีกนิดเดียวเองเหลือกี่จุดเนี่ยตอนนี้ เก้าสิบเจ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันโดนสักทีดีวะไม่โดนวะ อ่ะเรากระโดดละจังหวะนี้ อืมไม่เข้าวะเอ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว อ่ะระเบิด อืม อีกเหลือเหลือตรงไหนอ่ะ เก้าสิบเก้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ้ยตรงมุมตรงนี้นี่หว่าหนึ่งกับสอง ไม่ดีมันเหลือสามจุดอะ ตรงตรงข้างบนลิ้นนะฮะข้างบนลิ้นของเกโคงะ ตรงข้างๆชิกหนึ่งทีแล้วก็ข้างล่างมุมมุมขวาล่างโอเคจบแล้วนะครับ congratulation นะฮะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามชมนะครับสำหรับคลิปของเกโคงะนะครับ Classic Mode นะครับสู้กับบอสลับของเกมนี้เอาละ จบแล้วนะฮะนี่ก็เป็นฉากสวยๆนะครับของเกโคงะ เอาละครับใครที่ชอบนะครับเกโคงะนะฮะหรือเกม Super Smash นะครับในโหมด Classic Mode บอสใหญ่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับตัวละครตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนั้นก็ติดตามชมกันได้นะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ